อีกหนึ่งคอลเลคชันที่อยากพูดถึงมากๆเลยก็คือ The Beauty Transform Collection ครับ ซึ่งเป็นคอลเลคชันของลวดลายผีเสื้ออยู่บนแพ็กเกจครับ เหมาะมากๆกับชาวเอเชียของเรา เพราะว่ามีวางจำหน่ายแค่ที่นี่ รวมถึงแค่เฉพาะในเอเชียเท่านั้น และที่ประเทศไทยก็คือที่ที่เราอยู่ตรงนี้เป็นที่แรกด้วย หมดแล้วหมดเลยครับ เป็น Limited Edition ซึ่งอยู่บนแพ็กเกจที่สวยงามมากๆ เป็นตัวแทนของความสวยงามและความทรงพลังนั่นเองนะครับ ตัวแทนของผีเสื้อเนาะ ต้องบอกว่าทั้งสองคอลเลคชันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยอย่างเจาะลึกเลยว่าแต่ละคอลเลคชันเนี่ยน่าสนใจยังไงบ้าง และอีกหนึ่งสิ่งครับกับโมเมนต์สำคัญที่วันนี้ทุกคนรอคอย คือการได้มาเจอกับใครครับ จะบอกว่าอยากให้เสียงดังกว่านี้นะฮะ แต่ด้วยความที่พื้นที่ของเราวันนี้จำกัดเรื่องเสียงเล็กน้อย งั้นเอาแบบพอดีพอดี วันนี้เราจะมาเจอกับใครครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เอาล่ะวันนี้ครับ เพราะว่าเป็นการต้อนรับน้องนิวเข้าสู่บ้าน NARS Thailand อย่างเป็นทางการด้วยนะครับ เพราะวันนี้เขาจะมาในฐานะของ Influencer of NARS Light Reflecting นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆ เดี๋ยวเราจะขึ้นมาพูดคุยกับเขาบนเวทีแห่งนี้ แต่ก่อนอื่นครับ วันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากผู้บริหารของ NARS ที่จะขึ้นมากล่าวต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการครับ ขอเรียนเชิญคุณบุญชยา วีระปัชญกุลครับ Senior Brand Manager NARS Cosmetics ครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็น partner ของเรานะคะของแบรนด์ NARS แล้วก็แฟนๆของ NARS แล้วก็แฟนๆของน้องนุนิวที่มาร่วมงานของวันนี้ อย่างที่ป๊อปปี้บอกไปว่าวันนี้เราจำลองชายหาดจากทางใต้ของประเทศฝรั่งเศสมา แล้วก็รวมไปถึงคอลเลกชันใหม่ The Beauty Transform นะคะที่มิสเตอร์ฟรังโชนาเนี่ย create ให้กับชาวเอเชียโดยเฉพาะเลยทีเดียว ทีนี้เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาน้องนุนิวเนี่ยมาพร้อมแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกับกิจกรรมถัดไปได้เลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือกับคุณบุชยานะครับ Senior Brand Manager NARS คุณที สุภชัดทวีสินครับ Senior Training Manager NARS Cosmetics ครับ ขอเสียงปรบมือกับคุณทีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณหน้าคุณตาเป็นอย่างดีไหมฮะ คุณหน้าคุณตาเป็นอย่างดีแล้วนะพี่ทีนะครับ สวัสดีครับ
เจอกันในงานแล้วก็เจอกันในไลฟ์
ถูกต้อง ซึ่งวันนี้เนี่ยมาแบบสีสันคือต้องบอกว่าใบหน้าดูสดชื่นกว่าปกติ ดูมีชีวิตชีวามากกว่าปกติ
ไม่แต่เอาจริงๆไม่กล้าบอกแล้วว่าเป็นสีเครื่องสำอางอาจจะเป็นแบบหน้าแดงเอง
หน้าแดงเพราะอะไรฮะพี่ที
เราจะได้เจอใครอะวันนี้
โอ้ยเจอใครแล้วครับ พูดพร้อมกันได้ไหมฮะวันนี้เจอใครครับ
อ่า
พี่ทีพี่เจอบ่อยแล้วพี่ต้องเลิกเขินได้แล้วนะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ทำไม่ได้จริง
ทำไม่ได้จริงๆใช่ไหม
ตอบอย่างไว
ตอบอย่างไวเลยแต่วันนี้มีสิ่งหนึ่งที่พี่ต้องตอบครับ
ไม่ได้
คือคอลเลคชันใหม่ของเรา
ค่ะ
The Hot Escape Collection คอลเลคชันนี้มีความน่าสนใจยังไงครับพี่ที
ก็จริงๆวันนี้นะครับก็จะมี2คอลเลกชันเนาะหลักๆด้วยกันคอลเลกชันแรกที่ทุกคนเนี่ยอยู่ในบรรยากาศของงานวันนี้นะครับก็จะเห็นเลยว่าเราก็จะมีเป็นลายเป็น
อืม
strip เป็นสีสันเนาะที่บ๊อบบี้บอกว่าคุณฟองซนา
ครับ
founder ของเราเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากชายหาดทางตอนใต้ฝรั่งเศสนั่นก็คือ
อืม
Summer Collection ของเราที่เป็น Summer Collection ที่ create มาเพื่อหน้าร้อน
อ๋อ
โดยเฉพาะเนื้อของผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็น blush eyeshadow stick นะครับ
ครับ
lip oil
อืม
นะครับ คือทุกผลิตภัณฑ์ create มาเฉพาะ summer ทำให้ติดทนแล้วก็เหมาะกับการใช้แบบเร็วๆ ไวๆ ในช่วง summer มากๆสำหรับคอลเลกชันนี้ The Hot Escape Collection
โอ้แสดงว่าอย่างที่พี่ทีบอกนี่คือครบเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งตาแก้มปาก
ใช่ ตาแก้มปาก ใช่จริงๆไม่ได้เป็นแค่แก้มด้วยจริงๆเป็นทั้งไฮไลท์แล้วก็ contour ในตลับเดียวนะครับอย่างที่ทุกคนได้เห็นอยู่ตรงนี้เนาะ
อืม อยู่ฝั่งนี้นะครับ
ใช่ฝั่งนี้อย่างนี้ก็จะเป็นแบบ palette highlight หลักๆของคอลเลกชันนี้เลยนะครับก็จะมีทั้งปัดแก้มนะครับที่เป็นทั้งเนื้อ
อืม
silky แล้วก็เนื้อที่เป็น shimmer รวมไปถึงไฮไลท์กับ
ครับ
bronzer ที่แบบ palette เดียวพกได้แล้วก็ครบเลยกับ Hot Escape Collection
นี่เห็นไหมนี่คือคอลเลคชันที่หลายคนในที่นี้ผมอยากทราบมีหรือยัง มีแล้วถูกไหมมีเรียบร้อยแล้ว
หลายคนมีแล้วหลายคนมีแล้ว
คือต้องบอกก่อนนะทางงาน NARS ของเราฝั่งเนี้ยอาจจะดูเป็นสีแบบค่อนข้างเข้มหน่อยแต่ฝั่งนู้นสีสันสดใสมาก
ใช่
ถูกไหม
สุดๆ
เพราะวันนี้เรามาในฐานะของแบบคอลเลคชันที่ค่อนข้างจะให้ความแบบสีสดใสน่ารักใช่ไหมครับและอีกหนึ่งคอลเลคชัน
ใช่ คือ collection Beauty Transform เนาะ Beauty Transform ก็คืออะไรก็คือถ้าเราเห็นตลับเนี่ยก็จะเป็นลายผีเสื้อแบบนี้ใช่ไหมครับคุณฟรองซัวนาเนี่ยเขามีความเชื่อว่าผู้หญิงเราอะครับ
อืม ครับ
ไม่จำเป็นต้องมีแค่ลุคเดียวแล้วก็ตัวตนหรือความงามของผู้หญิงนะครับมันสามารถ
เออ
transform หรือปรับเปลี่ยนได้เหมือนอย่างผีเสื้อที่เติบโตตั้งแต่เป็นดักแด้ก่อนจะสยายปีกเป็นผีเสื้อสวยงามแล้วก็บินออกไปเขาเลยอยากให้คอลเลกชันนี้ครับ
อ๋อ อืม
Beauty Transform เอาไว้ให้สำหรับผู้หญิงในการที่จะสามารถเปลี่ยนลุค transform ลุคของตัวเองว่าอยากจะแต่งเข้มแต่งอ่อนแต่งหนักแต่งเบาตามแต่ที่เราอยากได้ด้วยคอลเลกชันนี้เลยซึ่งเป็นคอลเลกชันที่รวมเอาแบบ
อืม
iconic product มารวมเอาไว้เลย
โอ้ถ้าพูดอย่างนี้พี่ทีมกำลังหมายถึงแป้งนางฟ้าของเราป่ะครับเนี่ย
แน่นอนอยู่ในมือนี่แบบว่า
นี่ถืออยู่เลย
ใช่ไหมก็คือแป้งนางฟ้านะครับหรือว่า Light Reflecting Setting Powder เนาะซึ่งเป็นแป้งที่แบบแป้งในตำนานของ
อืม
NARS เลยก็ว่าได้เพราะเรามีเทคโนโลยีพิเศษที่ช่วยในเรื่องของการเบลอผิว
ครับ
set makeup finish makeup นะครับทุกอย่างให้ติดทนอยู่บนผิวและที่สำคัญให้ผิวของเราเนี่ยเบลอสวยแล้วก็สวยในทุกสภาพแสงสำหรับคอลเลกชันนี้
โอ้โห นี่แป้งเขาเนี่ยขึ้นมา present ด้วยตัวเองโชว์ด้วยตัวเองเลยว่าความน่าสนใจของ Light Reflecting Setting Powder ตัวนี้เขาน่าสนใจยังไง
ว่าใช้แป้งแล้วผิวจะสวยแบบไหน
อ้าวล่ะ
นะ
ผมว่าแฟนๆตรงนี้ฮะอยากรู้พร้อมหรือยังครับ อุ้ยมีคนบอกพร้อมแล้วมากๆ โอ้โห นี่ขยายความไปเบิ้ลอีกใช่ไหมฮะ พร้อมแล้วมากๆเลยค่ะ ไม่รอช้าครับวันนี้ฮะเราไปเจอกับ Influencer of NARS Light Reflecting ครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องนุนิว ชวรินทร์ เพริศพิริยะวงศ์ครับ
สวัสดีครับ
งง
สวัสดีครับ
งงมาก
ครับ
งงมากทำไมวันนี้หนูมา เอ้าที่พี่คาดหวังก่อนเลยนะว่าวันนี้หนูจะมาแบบผมอีกสีหนึ่งอีกลุคหนึ่งที่เราได้เห็นในไลฟ์เมื่อคืน
ใช่แต่ว่าวันนี้ ก็คือเรียกว่าเราเป็นครอบครัว ของ NARS แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วลุคที่เราปล่อยออกไปก็เป็นผมสีแบบเข้มๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะมาให้ตรงปกครับ ใช่ตามรูปที่ปล่อยออกไปเลย
แต่วันนี้ไม่เถียงเลยอย่างหนึ่งคือวันนี้หนูมาแบบฉ่ำวาวมาก ผิว glow มาก อยากรู้ว่าเคล็ดลับที่เขาบอกว่าสวยดูดีดูแบบเป๊ะได้แบบนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นจากอะไรครับน้องนุนิวครับ
ปกติหลาย ๆ คนถ้าหน้าแบบหน้าเป๊ะอาจจะเพราะใส่ฟิลเตอร์ แต่ผมที่หน้าเป๊ะขนาดนี้ไม่ใช่เพราะฟิลเตอร์ครับ
นี่
เพราะว่าเราใช้รองพื้นนางฟ้ากับแป้งนางฟ้าของ NARS ครับ
นี่แป้งนางฟ้าในที่นี้มีใครใช้หรือยัง ใช้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฉายาแป้งนางฟ้าไม่ได้เกินจริง
ใช้ทั้งสองอย่างเลยครับ
ใช้อะไรมาบ้างครับวันนี้
ก็คือจะเป็นตัวน้องรองพื้น foundation ครับ แล้วก็ตัวแป้งนางฟ้าที่ทุกคนคิดว่ารู้จักกันอยู่แล้ว
นี่ใช่ไหม NARS Light Reflecting ถูกป่ะคือต้องบอกว่าตัวนี้คือเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆแล้วเราใช้จริงถึงได้มาอยู่บนเวทีนี้แล้วก็มาบอกแฟนๆจริงๆ
ใช่ครับ ผิวสวยเล่นแสงเวอร์
ผิวสวยเล่นทุกแสงใช่ไหมสวยทุกแสง
ใช่ครับ
ถามก่อนเลยพวกนี้วันนี้นะขอสักหนึ่งประโยคให้กับลุคของเราตัวเองในวันนี้ หรือหนึ่งคำก็ได้
หนึ่งคำเหรอ วันนี้เราใช้แป้งนางฟ้า เราก็ต้องเป็น <laughs> angel แล้วกันครับ
โอ้โห
เอาคำว่านางฟ้าก็ได้ครับ
เป็นนางฟ้าเนาะวันนี้ทุกคนก็เป็นนางฟ้าด้วยนะเพราะมาสวยหมดเลยรวมถึงบริเวณรอบๆงานนี้ก็มาแบบนางฟ้ากันทุกคนนะวันนี้ถามหน่อยดีกว่าพี่ทีครับเอาตรงๆเลยคือถ้าเราอยากจะแบบผิวดู
ครับ
glow ดูฉ่ำดูวาวได้แบบน้องนิวเนี่ย มี trick ไหมในการที่แบบเวลาลงแป้งนางฟ้าต้องลงยังไงหรือจะมีเคล็ดลับความน่ารักแบบนี้ยังไง
โอเค ถ้าอยากได้ผิวแบบนุนิวเนาะแนะนำก่อนเลยรองพื้นก่อนก็คือ Light Reflecting Foundation ที่เราเป็นรองพื้นตัวแบบดังของเราเลยที่เป็นต้นกำเนิดของผิวสะท้อนแสงได้ ให้ผิวสวยทุกองศาแสงที่แนะนำว่าในหน้าร้อนเนี่ยถ้าอยากได้ผิวสวยแบบนี้ให้ใช้ปริมาณน้อยลง
ครับ
ในหน้าร้อนแล้วก็ลงแค่บางๆ แล้วก็ให้แป้ง Light Reflecting เขาทำงานให้ผิวเราสวยเหมือนใส่ฟิลเตอร์
ครับ
แล้วเวลาที่ลงที่แนะนำให้ใช้กับแปรงแตะแค่บางๆ แล้วก็วนเป็นวงกลมเล็กๆ แล้วแป้งอะครับจะค่อยๆไป work กับรูขุมขนของเรา ค่อยๆเบลอรูขุม ผลและทำให้เนียนนวลสวยทุกแสงเหมือนผิวใส่ฟิลเตอร์แบบนี้เลย
โอ้โห ทุกคนเถียงไหมฮะ ไม่เถียงนะวันนี้เห็นด้วยไหมครับ เห็นด้วยนะ เห็นด้วยนะ ถามหนึ่งครับพี่ทีฮะ
ครับ
ตอนที่พี่ทีคุยไม่มองหน้าน้องนิวเลยคืออะไรฮะ คืออะไรฮะพี่ที
ป๊อปปี้เรามาด้วยกันอย่าเล่นกันเอง
แล้วไม่ใช่เลยนะ
เรามาด้วยกันอย่าเล่นกันเอง
แล้วไม่ใช่เลยนะ ชื่อคุณนี่คล้ายๆคลับคากับอีกท่านหนึ่งนะ
เฮ้ย
คุณที
และคุณ
และคุณอะไรวันนี้ฮะ คุณทีและคุณอะไรฮะ แหมวันนี้เหมือนมาเป็นตัวแทนเหมือนกันนะ
เนาะเนาะ
เนาะซึ่งมาแชร์เคล็ดลับในการดูแลผิว
ใช่แล้ว
ให้ออกมาดู glow
ครับ
สวยทุกแสงแบบน้องนิวแบบนี้เนาะน้องนิวงั้นระหว่างนี้พี่ถามหน่อยแล้วกันนะว่า ด้วยความที่เราเพิ่งก้าวเข้าสู่ครอบครัวของ NARS Thailand นะครับแล้ววันนี้มาในฐานะของ Influencer of NARS Light Reflecting รู้สึกยังไงบ้างเพราะว่าเห็นว่าแฟนๆเนี่ยให้การตอบรับดีมาก พูดถึงเยอะมาก เราตกใจไหมตอนตื่นเต้นไหม
ก็คือก่อนคือเราแบบแอบไปถ่ายไอ้นี่มาที่เป็นรูปแล้วก็วิดีโอมาคือตอนถ่ายก็คือตื่นเต้นตั้งแต่วันนั้นแล้วครับว่า
อืม
อยากจะรีบประกาศแล้วจังเลยว่าเราได้ก้าวเข้าเป็น ครอบครัวตัวน้อยของ NARS แล้วครับแล้วก็ถึงวันประกาศปุ๊บทุกคนก็ว้าวตกใจกันดีใจกันเยอะเลยซึ่งผมก็เหมือนกัน
อืม
ใช่ดีใจมากเลยรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆที่ ได้เป็นครอบครัว ยังตัวน้อยอยู่ <laughs> ของแบรนด์ดังระดับโลกอย่าง NARS เลยครับ
ครับ นี่เห็นไหมก็เหมือนเป็นการก้าวเข้าสู่ครอบครัวแล้วก็พาแฟนๆชาวนานานุทุกคนด้วย เข้ามาอยู่ในครอบครัวของ NARS ทุกคนเลยเนาะดังนั้นไม่รอช้าครับขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมครับ เฮ้ยนะถามพี่ทีต่อเลย นอกจากแป้งนางฟ้าแล้วเนี่ยมีเคล็ดลับมีตัวอื่นๆอีกไหมที่น่าสนใจพี่ที
อุ้ยก่อนไป
ได้เลยครับ
มีอะไรในกระเป๋าอุ้ย
อุ้ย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 พกมาเลยกับตัวอย่างนี้
เฮ้ยนี่
ก่อนจะไปตัวอื่น
เอ
<laughs> อยากจะบอกมากว่าคอลเลกชันนี้น่ารักมากเลยครับจริงๆเราผมก็คือทำงานกับ
อ
NARS เจอพิธีหลายหลายรอบแล้ว
ตั้งแต่วันแรกเลยเนาะที่เราถ่ายงานกันใช่ไหม
เออ
ใช่ครับก่อนหน้านี้ก็จะมีคอลเลกชันรูปหัวใจอันนั้นก็น่ารักมากแต่
ใช่ใช่
ครับ
ตอนนี้เป็นคอลเลกชัน The Beauty Transform Collection ครับ
นี
เป็น Limited Edition ที่เป็นลายผีเสื้ออันนี้เพิ่งเห็นวันนี้เหมือนกันซึ่งน่ารักมากเลย
่ อืม
หมดแล้วหมดเลยก็คือห้ามพลาดเลยครับ
ใช่ นี
น่ารัก
่
พี่สบายแล้วนะพี่ไม่ต้องฝากแล้วนะ
มาก
เอ้ย
น้องฝากให้แล้ว
พี่ต้องฝากเพิ่มหน่อย
เอาเหรอ
ไม่ใช่เลยเพราะว่าคอลเลคชันนี้น่าสนใจจริงเพราะว่าอย่างที่น้องนิวบอกเนาะเป็น limited edition มีเฉพาะแค่ที่เอเชียเท่านั้น
ใช่
หมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วหมดเลยนะครับ
ดังนั้นเนี่ยผมว่ามันเหมาะมากๆกับการเก็บสะสม แล้วไม่ใช่แค่เฉพาะตัวแป้งนางฟ้าตัวนี้ด้วย
ใช่ ถูกต้องก็ยังมีคอลเลกชัน The Hot Escape เนาะที่ทีเล่าให้ฟังไปสำหรับคอลเลกชัน Summer นะครับรวมไปถึงจริงๆที่
ครับ
NARS ของเรายังมีผลิตภัณฑ์ iconic ต่างๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นรองพื้น
อืม
Light Reflecting ที่เราพูดถึงกันนะครับหรือว่า
ครับ
Radiant Creamy Concealer Concealer อันดับหนึ่งของ NARS ของเราที่อยู่ในใจใครหลายๆคนแล้วก็แป้งนางฟ้าชิ้นนี้นะครับรวมไปถึงผลิตภัณฑ์
นี่
Color สีสัน Blush หรือว่าลิปสติกต่างๆนะครับอยากให้ทุกคนได้ลองเข้ามาสัมผัส เนาะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้ลองมา ได้รับประสบการณ์นะครับ การเรียน makeup กับเราด้วยเหมือนกัน อันนี้แอบบอกก่อนเนาะว่าที่
อืม
NARS ของเราจะมีเวิร์กช็อปไว้ให้สำหรับแบบถ้าใครอยากจะเข้ามาเรียนรู้เทคนิคเพิ่มเติมสามารถติดต่อกับ
ครับ
makeup artist ของเราได้เลยครับ
นี่เห็นไหมเพราะว่าอย่างที่น้องนิวบอกเนาะก็คือเป็นอีกหนึ่งท่านที่คอยศึกษาเทคนิคจากทาง NARS อยู่ตลอดว่าการแต่งหน้าเอ่ยการดูแลผิวตัวเองยังไงให้ดูแบบ glow แบบนี้น้องนิวก็ซึมซับมาเรื่อยๆอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ทุกครั้งที่ทำงานกับ NARS แล้วก็ได้เจอพี่ทีผมก็จะได้แบบอัปเดตความเทคนิคหรือว่า trick อะไรต่าง แบบทิป
ทริคดีๆเพราะว่าหลายคนยังไม่ค่อยได้แบบรู้แต่ว่าพอมาศึกษาแล้วได้ข้อมูลเพิ่ม
ต่างๆในการแต่งหน้า ใช่ครับเวลาดูไลฟ์ของ
เชิญน้องครับ
NARS ไม่เคยมีครั้งไหนที่ไม่ได้ความรู้เพิ่มเลยครับ
นี่นะบอกหน่อยน้องนิวเพราะว่าหลังเวลาเราไปงานแฟนมีตหรือเราไปงาน outdoor ต่างๆเนี่ยแป้งนางฟ้าช่วยเราได้มากขนาดไหนหรือเราต้องพกติดตัวไปหรือเปล่าหรือยังไง
ผมส่วนตัวผมมาอาจจะพกขึ้นเวทีไปด้วยไม่ได้ <laughs> แต่ว่าช่างแต่งหน้าที่แบบว่าคอย touch up ให้ก็จะพกตลอดเลยครับเรียกว่าใช้ตัวนี้มาตลอดเลย
อืม
เพราะว่าเขา touch up ได้ทั้งวันด้วย
อืม เออ
แล้วก็เวลา touch up แล้วจะทำให้ผิวไม่ drop แล้วก็สวยฉ่ำ glow เล่นแสง เรียกว่าปิดล็อกจนอยู่ทั้งวันเลยตลอดวันเลยครับ
นี่ เห็นไหมรวมถึงต้องบอกกันนะมาแชร์ให้ฟังหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่หนูกำลัง on air ข้ามฟ้าอยู่ตอนนี้เดินทางมาถึง EP 4 แล้วด้วย
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างน้องนิวครับ
เป็นยังไงบ้างอ่ะ
ดีไหมทุกคน
ก็ดี ดีครับ
ดี
ดีมากเลย
แฟนๆชอบ
เห็นพี่ยืนตรงนี้ดีกว่า
พี่
ได้เลยครับแฟนๆจะได้เห็นเรา
เหงา
อ๋อนี่
ก็ดีมากเลย ก็ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าตั้งแต่ EP พอ on EP 4ปุ๊บเหมือนพอ on EP 4ปุ๊บเหมือน คนดูจะเยอะขึ้นใช่ไหม
อืม
น่าจะใช่นะครับ ก็คนก็เห็นน้องข้ามฟ้าเยอะมากขึ้น
ครับ
ดีใจมากเลย แต่ว่าหลังจากเนี้ย EP 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ก็จะสนุกขึ้นทุก EP เลย
แสดงว่าจะเข้มข้นสนุกขึ้นทุกๆ EP
คือตั้งแต่ช่วงแรกมันก็เริ่มแบบ มีอะไรให้ติดตามทุก EP ครับ อย่าง EP
อืม
4 คือไม่รู้จะโฟกัสอะไรเลย มีทั้งเปียโน มีทั้งร้องเพลง มีทั้งพูดหลายภาษา มีทั้ง
ปั่นจักรยานด้วย
ปั่นจักรยาน มีเต้นรำมีแบบโอ๊ยอะไรเต็มไปหมดเลยครับ
เออ มีคนพูดถึงเยอะมากกับซีนเต้นรำ สายตาหนูมุ่งมั่นมาก <laughs> ตอนเต้นรำเนี่ยสายตาหนูมุ่งมั่นมาก
ก็ค่อนข้างมุ่งมั่น สายตาคณิน
เออ
เขาแบบว่า ชี <laughs> เรียกว่าชีมองและ
เออ
ชีจ้องแล้วแต่เดินตั้งแต่ชลันเดินเข้ามาชีจ้องชีล็อกและ ชีล็อกเป้า
โอ้โห
และชีหาจังหวะ
ครับ
ชีพุ่งเลยชีเข้าไปคว้าชีประกบชีเก
เออ โอ้โห
และ step สุดท้าย
คือ
step ของคณินน่ะก็ต้องแบบชีอารมณ์
เอ้
ให้เขารับนิดนึง
ย น่า
ใช่เป็นเรียกว่า step นี้คิดมาจากบ้าน
คิดมาจากวางแล้ว คิดมาจากวางแล้ว
คิดมาตั้งแต่ตอนนอนคืนก่อนเพราะว่า เราซ้อมกับชาคลีเราก็ซ้อมท่าเป็นฝั่งผู้ชายมาใช่ไหมแต่อยู่ดีๆเต้นท่าผู้หญิงได้ไงอ่ะงงปะ
เออมาเต้นฝั่งเออความน่ารักอีกแบบหนึ่ง
แสดงว่าเขาซ้อมมานะ
<laughs> แสดงว่าท่อนที่เหยียบเท้าใช่ไหมพ่อบ้านอันนั้นคือเป็นท่อนที่แบบเราไม่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ท่อนเรา ก็เลยซ้อมเป็นอีกฝั่งหนึ่งแทน <laughs> ถูกไหม
แอบซ้อมมาทั้งสองฝั่งเลย
อ๋อเห็นไหมซึ่งเป็นซีนที่หลายคนนี่คือแบบเป็นมีมเลยนะมุ่งมั่นมากน่ารักมากก็เป็นอีกหนึ่งซีนน่าสนใจ
นะ น่ารักดีครับ
เออรวมถึงอีกซีนหนึ่งก็ซีนปั่นจักรยานทำไมฮะเราล้มเองแต่ทำไมเราลุกเองไม่ได้เหรอฮะ อันนี้ผมอยากรู้ไงผมก็อยากรู้
เป็นแผลอยู
อ๋อเป็นแผลที่เข่า
่ ใช่ครับเป็นแผลก็ มันเดินลำบากแล้วก็จักรยานก็ยางแบนด้วยเราจะให้เราแบบว่าเดินตอกๆออกไป
อืม
ก็ไม่น่าจะไกล
อ๋อเดี๋ยวใจ
เราก็เลยนั่งอยู่เฉยๆรอเผื่อจะมีใครมาช่วยละกัน
อ๋อแล้วมีใครมาช่วยไหมฮะสรุป
ก็มีนะครับ
มีใช่ไหมซึ่งชีวิตจริงเขาบ่นปวดหลังปวดหลังนะแต่เขาก็ยังอุ้มเราสบายเลยนะ <laughs> ดูแบบเขาชิลเลย
หลายคนอาจจะดูแล้วคิดว่าผมตัวเบา
อืม
แต่ไม่หนักคือหนักตัวหนักมากแล้วเขาก็บ่นว่าโอ๊ยปวดหลัง
เออแต่มันก็เป็นซีนที่น่ารักมากๆเช่นเดียวกันนะครับแอบเอาแป้งนางฟ้าไปใช้ที่กองหรือเปล่า
ใช้อยู่แล้วครับ
โอ้โห
โอ้ใช้มาตั้งแต่คิวแรกแล้วมั้งครับ
ตั้งแต่คิวแรกเลย
ทุกคิวเลย
เออมีแอบแบบไปทาให้พี่ซีเขาไหมมีไหมแบบไปแบบลองทาให้พี่แบบให้เขาได้แบบเออดูหน้า bright ดูผิว glow แบบเราบ้างไหม
ก็อาจจะมีบ้างครับ
นี
<laughs> แต่ปก่ติคน touch up ให้เฮียไม่ใช่ผม
<laughs> ไม่ใช่ทางของเราเหมือนกันแต่ว่าเห็นล่าสุดก็มีแบบไปจับผมให้เฮียอยู่บ้าง ใช่ไหม
ผมมาไม่ค่อยจับหรอกจะเป็นเฮียจับให้ผมมากกว่า
เออมีหรือเปล่ามีคนจับผมไหมปะเนี่ย
ใช่
มีไหมไม่มีเออผมไม่มีเหมือนกัน <laughs> ไม่มีเหมือนกันถึงถามอ่ะอ๋อ
ก็จับเองก็ได้
ก็จับเองก็ได
พี่ก็จับเอง
้ แต่เมื่อวานนี้ก็แอบดูไลฟ์อยู่ แอบดูไลฟ์อยู่ก็คือแบบว่าพอได้เขาเรียกไงผมสีใหม่ปุ๊บเนี่ยก็คือมาอวดพี่ซีก่อนเลยเหรอเมื่อวาน
ก็
<laughs> พี่ขอโทษ <laughs> พี่ขอโทษ
คือเปลี่ยนมาไม่กี่วันก็เฮียไปญี่ปุ่นมา
อ่า
ใช่เฮียไปทำงานที่ญี่ปุ่นมาครับกลับมาก็ ยังไม่ได้แบบมีงานด้วยกันขนาดนั้น เพราะว่าผมก็มีงานอื่นๆ แต่ว่าเมื่อวานก็เจอกันแล้วเฮียก็ชมว่าสีสวยมากเลย
เออเห็นไหม่
ใช
ก็ถือว่าเป็นสีใหม่ที่ไม่ค่อยได้เห็นเหมือนกันสีนี้
สีใหม่
นะสีใหม่
เป็นสีใหม่
สีอะไรนะ
สีใหม่ครับ
สีอะไรฮะ
สีอะไรนะสีอะไรนะ
พี่ทีรู้ไหมว่าสีใหม่แปลว่าอะไรครับ
อุ้ย โดนละโดนละ
ไม่ <laughs> ไม่มีอะไรครับ สีใหม่นั่นแหละครับ รู้กัน
อ๋อ
พี่ป๊อปปี้รู้ไหม
รู้แล้วรู้แล้วถ้าหนูลองถามใหม่ลองถามใหม่
รู้เหรอ สีใหม่แปลว่าอะไรครับ
สีนิว
สีนิว
อ๋อสีนิว
สีนิว
โอ้โห รู้สิวันนี้แฟนๆเขาก็รอติดตามอยู่เนาะเอาล่ะถึงตรงนี้นะช่วยฝากอีกหน่อยให้กับแฟนๆทุกคนเขาได้แบบว่าคนที่มีแป้งนางฟ้าแล้วคนแบบว่าคนที่มีแป้งนางฟ้าแล้วคนที่มีผลิตภัณฑ์ของ NARS แล้วต้องบอกว่าต้องใช้ยังไงแล้วก็แชร์ทริคอีกนิดหนึ่งให้กับแฟนๆฝากกันหน่อยครับ
ครับสำหรับทุกคนที่นั่งอยู่ข้างหน้าเลยคิดว่ามีอยู่แล้วแหละ มีใครไม่มีไหมครับ ก็คือแอบมุด เข้ามา
มีทุกคนมี
คิดว่าทุกคนรู้จักแล้วก็ใช้กันอยู่แล้ว ข้างนอกใช้ NARS ไหม ใช้ไหม ใช้
นี่
ใช่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วครับ เพราะว่า NARS เขาดีจริง ๆ แล้วเขาไม่ได้มีแค่เขาไม่ได้ดังแค่แป้งนางฟ้าด้วยเขามีรองพื้นนางฟ้าแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นอีกเยอะมากๆเลยแต่ว่าวันนี้อยากจะมาพูดถึงตัวนี้แล้วกันครับอยากจะฝาก
ครับ อืม
NARS Light Reflecting Setting Powder นะครับ ก็เป็นฉายาเขาก็ชัดเจนว่าเป็นแป้งนางฟ้าใช้แล้วสวย
อืม
glow เหมือนนางฟ้าแน่นอน
โอ้โห
ก็คือใช้ touch up ได้ทั้งวันเลยระหว่างวันนะคะเขาจะช่วยทำให้ผิวของเรา glow สวยเล่นแสงไม่ว่าแสงไหนก็ไม่ต้องกลัวเลย แล้วก็ช่วยล็อก makeup ให้อยู่ตลอดวันด้วย เรียกว่าปิดจบลุคได้แบบสวยงาม
โอ้โห
อีกนิดนึงครับ
ยังไงครับเชิญครับ
ฝากคอลเลกชันนี้ด้วยเป็นคอลเลกชันผีเสื้อนะครับ The Beauty Transform Collection นะ
อืม
เป็น Limited Edition ครับ ก็คือมีแค่ ไหนแค่นั้นเลย ก็คือถ้าหมดแล้วหมดเลย
อืม
แล้วก็วางขายแค่ที่เอเชียด้วยครับใช่
ใช่
ฝากด้วยนะแพ็กเกจน่ารักมาก ๆ เลย
อยากผิวโกลต้องใช้แป้งอะไรครับ นี่เห็นไหมเขาตอบแบบเบาๆเพราะว่าเกรงใจสถานที่เขาตอบได้น่ารักมากนะฮะเอาล่ะพิธีฝากหน่อยเชิญเลยครับ
เอาจริงๆพี่ว่าพี่ทำงานสบายมาก เพราะว่าน้องได้ฝากให้พี่ครบหมดแล้วเนาะเอาเป็นว่าสุดท้ายฝาก
เออ
NARS ไว้กับทุกคนละกันละครับอยากเชิญชวนทุกคนมาลองสัมผัสกับผลิตภัณฑ์ที่ NARS เนาะแล้วก็อยากใช้โอกาสนี้นะครับขอบคุณนุนิวด้วยเช่นเดียวกันนะครับที่มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว NARS และอยากให้รู้ว่านายินดีมากๆที่ได้น้องนิวมาเป็นครอบครัวของเรานะครับ
นี
ขอบคุณค่รับ
น่ารักขนาดนี้ขอเสียงปรบมือกับน้องนุนิวและพี่ถีด้วยครับ
ครับ
เอาละครับเดี๋ยวทั้งสองท่านอยู่กับเราบนเวทีก่อนนะครับลำดับนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารขึ้นมาถ่ายภาพ